วันนี้คุณป้าทำบะหมี่ให้กินนะคะ อร่อยค่ะ ตื่นเช้ามา กินเผื่อทุกคนนะคะ กินเผื่อทหารด้วยนะคะ อืม กินเผื่อทุกคนนะคะ ปกติไม่ค่อยกินข้าวเช้าค่ะ ปกติไม่กินข้าวเช้านะคะ นี่พริก <laughs> วันนี้ขอกินหน่อย ไม่ต้องใช้ส้อม เนี่ยค่ะ กินพริกไม่ได้ อืม อร่อย ป้าเขาถ้าเขาตั้งใจทำนะ อร่อยมาก ถ้าถ้าเขาทำด้วยใจนะ อร่อย ทำด้วยใจอร่อย คนกินพริกไม่ได้ ทำด้วยใจ กินข้างซ้าย อืม มีมะระขี้นก บ้านนี้ไม่ใช่ตะเกียบค่ะ มีมะระขี้นกด้วย เป็นคนกินพริกไม่เป็น อร่อยค่ะ จืดๆค่ะ เก่งมากเลย อืม อืม ของโปรด มันทำให้เด็กกินเลย ของโปรดนะคะเนี่ย อืม นี่นี่คือเส้นหมี่สดนะคะ เส้นหมี่สดไม่ใช่ไม่หมี่มาม่าอะไรไม่ใช่ เส้นหมี่สด อืม ไม่เคยกินอะไรหมดขนาดนี้ แสดงว่าอร่อย อืมคนทำเขาบอกว่า ที่แม่ทำข้าวให้กินอ่ะเพราะว่ากินไม่หมด อืมหมดละ กินถึงแผ่เมตตาด้วยนะคะ เพราะว่า แผ่เมตตาด้วย เพราะว่าเราถือศีล หมดเกลี้ยงเลย อืมสุดยอด ต้องแผ่เมตตาให้คนทำด้วยนะคะ ยะถาวริวหาปุรปรินติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัมปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิชิตังปจิตังตุมหังก็อิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมินชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปรายโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานีโชตริยโสยธามันแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุความจังไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโลโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีนิสนิจาวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏกันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ นี่เราต้องแผ่เมตตาคนทำด้วยนะคะ แล้วก็แผ่เมตตาให้ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าเราเป็นคนมีศีลนะคะ บุญกุศลนะคะ ป้าคะ เรียบค่ะ <laughs> กินเกลี้ยงเลย สุดยอด สาธุ
เราผ่านเข้าไปในนั้น